ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณอัญชลี ไพรีรักษ์ไม่ต้องแนะนำว่าเป็นใครคนเห็นหน้ากันทุกวัน
ค่ะ
คุณอัญชลี
ค่ะ
การเมืองใหม่ ถึงเวลาแล้วการเมืองใหม่คืออะไร
ค่ะ การเมืองใหม่คือประชาชนมีความรู้ประชาชนต้องมีความรู้คือต้องการให้ประชาชนนั้นเนี่ยรู้ตื่นเบิกบาน
อืม อืม
แล้วเดินออกไปเลือกด้วยตัวเอง
ครับ
ถึงวันนั้นเขาจะเลือกคุณทักษิณกลับมาเราจะไม่ว่าเลย
อืม
เราจะไม่ว่าเลย
ถ้าพันธมิตรมีความรู้สึกว่าได้ให้ความรู้กับประชาชนทั่วประเทศแล้วเขาจะเลือกใครพันธมิตรแกนแกนอาจจะไม่ชอบแต่ก็ยอมรับใช่ไหม
ค่ะ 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 ถูกใช่แต่ทีนี้แต่เมื่อเรามองดูเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
ถ้าพี่น้องของเราเนี่ยมีความรู้กันทั่วหน้าเป็นความรู้ที่ถูกต้องนะคะเป็นความรู้ที่กว้างขวางรู้แจ้งเห็นจริงเบิกบานตาสว่างแล้วเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะมีผลในการเปลี่ยนแปลงการเมืองในระบอบรัฐสภาเนี่ยเป็นระบอบที่ดีที่ถูกต้อง
อืม อืม
กลไกรัฐสภาวันนี้มันทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
เสียงข้างมากมันลากไป
ในระบบที่ตาสว่างนี่ผมถามนิดเดียวในระบบที่ตาสว่างเนี่ยแตกต่างกันได้ไหม
ทีนี้เนี่ย แตกต่างกันได้ไหมกับอะไรล่ะเปรียบเทียบกับอะไร
แตกต่างกับสิ่งที่พันธมิตรกำลังให้การศึกษาอยู่อ่ะผมใช้คำนี้
ไม่มันไม่แตกต่างคือเราให้ความรู้ทางด้านการเมืองกับประชาชนเมื่อประชาชนมีความรู้แล้วเนี่ยประชาชนก็จะออกไปเลือกตั้ง
อืม
ด้วยตัวของประชาชนเองไม่ใช่มาจากการชี้นำไม่ใช่มาจากน้ำปลารองเท้าแตะข้างนึงอาหารหรือเงินถูกไหม
อ่ะมัน แต่แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์พันธมิตรว่าแหมพอมีคนที่เห็นแตกต่างว่าคุณอัญชลีก็เป็นบุคคลหนึ่ง
ค่ะ ด่ากราดสิบทิศ
อ่า
ใช่เพราะว่าอะไร คนลืมไปไงคนนึกว่าพวกเราเนี่ยเป็น อะไรไปหมดแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าอาชีพดั้งเดิมของเราคือสื่อมวลชน
อืม
และมากกว่าครึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์มามากกว่ายี่สิบปี
อ่า
เพราะฉะนั้นคนคนอย่างพวกเราเนี่ยจะมี
ตกผลึกความเลอะอยู่
หลักไอ้ตกผลึกความรู้เนี่ยมันไม่กล้าอวดอ้างหรอกแต่แหล่งข่าวมันเยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว อืม อืม
นึกออกไหม
อืม
แหล่งข่าวมันเยอะเพราะฉะนั้นวิธีการพอเราคนนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ข่าวเร็วก่อนใครไงว่าจะมีคนโทรมาบอกเฮ้ยเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ในการจัดการชุมนุม
อ่า
ประชาชนพี่น้องเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรียกท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้อ่านท่านผู้ฟัง
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เรียกพี่น้อง
อืม
พี่น้องเนี่ยมีความหลากหลายในเชิงชีวภาพ
อืม
เขามาอยู่รวมกันตั้งแต่แถวหน้าเวทีของเราถึงแถวสุดท้ายเนี่ย มันเป็นแสน
อืม
ในหนึ่งแสนของความหลากหลายเนี่ยยังมีคนอยู่ทางบ้านและที่เมืองนอกอีก
ที่หลากหลายอีกเป็นล้านคน
ถูกเป็นล้านคน viewer ของ เอ เอส วี มียี่สิบเป็นอย่างน้อยยี่สิบล้านคนเป็นอย่างน้อยเขาคงไม่ได้ดูเราพร้อมกันยี่สิบล้านคนหรอกนะแต่อย่างน้อยหนึ่งในสามดูเราเนี่ยนะคะความหลากหลายนี่แหละมันจะเป็นตัวกำหนดว่าถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่คิดมาไม่เหมือนกันโดยหลักการทำม็อบแล้วเนี่ยคุณต้องคัดมัน
อืมอืม อืม ไม่แต่คนคุณรู้ได้ไงว่าคนพวกนั้นไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่ส่วนใหญ่ส่วนน้อยไม่รู้ พันธมิตรไปอย่างนี้ใช่ไหมไปอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยต้องคัด
อ่า แต่อย่างนี้เป็นประชาธิปไตยเปล่า
เพื่ออะไรไม่ ไม่เพื่ออะไรนี่มันคือการจัดการบริหารจัดการเนี่ยเพื่ออะไร
อ่า อันนั้นเป็นเรื่องของพันธมิตรใช่
เพื่ออะไรเพื่อให้ ไม่เกิดความสับสนในมวลชน
ใช่แต่ในขณะเดียวกันพันธมิตรบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเลยเหรอ
ค่ะ รับรับรับใครพูดอะไรมาฟังหมดเลยพอฟังแล้วก็อธิบายฟังแล้วก็อธิบายมันจะต้องมีการอธิบายมันเป็นเรื่องมวลชนเป็นเรื่องมวลชนจริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
อะไรคะ
วันนี้
ค่ะ
คุณบอกไม่ได้ด่าอธิบาย
ไม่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 เคยเลยอธิบายอธิบายอธิบายละเอียดเคลียร์คัดชัดเจนเลย แต่นี่ภาษาคำอธิบายไง คนอื่นอาจจะเรียกว่าโออันนี้อธิบาย
อืม
บางคนอาจจะบอกเถียงบางคนบอกว่าด่ากราดไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้อธิบายไม่ให้มวลชนสับสนไง
อืม อืม แต่คุณก็ไม่ได้ไปบีบบังคับว่าต้องเชื่อตามฉันใช่ไหม
อ๋อไม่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 แต่ส่วนใหญ่เชื่อตามฉัน
<laughs> ให้ให้มันแน่ให้มันแน่อ้าวผมผมขอเปลี่ยนเรื่องนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ความรุนแรง
ค่ะ
มีการพูดกันอันนี้จริงๆทั้งสองฝ่ายนะ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเสื้อแดง
เสื้อเหลือง
ก็ปรากฏ ภาพความรุนแรงอย่างที่เชียงใหม่ ซึ่งไม่มีใครพอใจไม่ไม่ดีไม่ดีแต่เสื้อเหลืองคุณอัญชลีก็ต้องยอมรับเข้าไปเกี่ยวข้องในหลายๆเหตุการณ์เนี่ย
ใช่ โหน่ากลัวมากใช่ค่ะ ค่ะ
ทำไมทำไมมันต้องทำอย่างนั้นล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็ดเดือนมาแล้วนี่เจ็ดเดือนแล้วนะคะ
ครับ
เจ็ดเดือนยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดเดือนนี่มันนานเหมือนกับเจ็ดปีนะ
อืม
นานมาก แล้วตลอดเวลาเนี่ยเราเอาโหสีอหิงสามาโดยตลอด
ครับ
จนถึงวันหนึ่งเนี่ยคนของเราล้มตายและบาดเจ็บ จากความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามทีเรา
ที่ยิงเข้ามา ไม่รู้จักมาแต่ยิงเข้ามามีคนบาดเจ็บล้มตายล่ะ
ถูก ถูกใช่
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าจนถึงวันหนึ่งเราเนี่ยเราควรจะสามารถป้องกันตัวเราเองแล้วล่ะ
อืม
ป้องกันพี่น้องเราแล้วล่ะ
อืม
มันเป็นการป้องกันตัวเอง
อืม
ให้แม้เราคิดว่าป้องกันตัวเองอย่างไรก็ตามที ยุทโธปกรณ์ที่เรามี
อืม
กับของเขาเนี่ยก็ต่างกันฟ้ากับเหว
อืม
แต่เราเท่าที่มีไงเท่าที่มีจะสังเกตเห็นไหมว่า ของเราของเรานี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ทั้งนั้น
แต่แต่ภาพที่มีกลุ่มคนเข้าไปลุกไล่ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะอะไรนะแต่มีคนกลุ่มคนเข้าไปลุกไล่ไล่เตะไล่ตีบางคนที่เข้าไปอยู่ทางสุวรรณภูมิเงี้ยมัน
กาหา อ๋อ อ๋อ
มันไม่มันก็ไม่ดีไม่ใช่เหรอ
หนังสือ อันนี้อันนี้ได้อธิบายได้ว่า
อืม
เอ่อเป็นการลงไม่ครบช็อต
อืม
ช็อตที่ลงในหนังสือพิมพ์เนี่ยคือเราไล่ตี
อืม
แต่ช็อตก่อนหน้านั้นผู้ชายคนนี้มากันสามคนแล้วถือปืนยิงขึ้นฟ้าที่สุวรรณภูมิเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
แล้วทำไมพวกนี้เราไม่เห็นนะอย่างพวกผมอะซึ่งอยู่ข้างนอก
เราก็ไม่ทราบว่าทำไมหนังสือพิมพ์ไม่เอาลงแต่เรามีภาพนั้น
อืม
ทุกคนมีภาพนั้น
อืม
ในที่ชุมนุมเนี่ยอัดกดโทร
เพราะฉะนั้นเชื่อมีที่มาที่ไปตลอด
มีที่มาที่ไปเขามายิงปืนขึ้นฟ้า
อืม
นะฮะแล้วกำลังจะหนีไง
อืม
คือมาสร้างสถานการณ์
ครับ
การ์ดของเราก็วิ่งไปล็อก
อืม
แน่นอนละการ์ดของเราอาจจะทำรุนแรงไปนะคะแต่ว่าภาพก่อนหน้านั้นไม่ได้ถูกเปิดเผย
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าในคนรักก็มีคนเกลียดในคนเกลียดมันก็มีคนที่หลากหลายมีความแตกต่างอันนี้ก็ไม่ว่ากันในการทำงานของสื่อมวลชนนะคะแต่ว่าภาพมันไม่ครบไง
อืม อืม ครับอืม ฮะ การออกการความรุนแรงไม่ว่าจะมาจากอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันออกจากแนวทางอารยะขัดขืนอหิงสาไหม
ไปนิดหนึ่ง ไปนิดหนึ่งอันนี้ยอมรับไปนิดหนึ่งไปนิดหนึ่งมันถึงจุดที่เราจะต้องป้องกันตัวเองไง
ไปนิดก็ต้องยอมรับใช่ไหม อืม อื
คือคุณนั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล
ครับ
คุณนั่งอยู่ในดอนเมืองคุณนั่งอยู่ในสุวรรณภูมิแล้วมันมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยยิงใส่คุณทุกคืนเลยอ่ะ
อืม อืม
คุณจะทำยังไง
อืม
ถ้าคุณไม่ลาดตระเวนป้องกัน คุณจะทำยังไง ก็บอกคนบางคนบอกเอาก็กลับบ้านไปสิ
อืมก็นี่ผมก็จะถามต่อ
อืมทีนี้ถ้าเราไม่นี่ทีนี้ก็ต้องถามแต่ว่าแล้วไอ้ที่เราอยู่เนี่ยเราอยากอยู่ที่ไหนล่ะแต่เราอยู่เพื่อทำงานสาธารณะ
อืม อืม
คือถ้าเราพวกเราไม่ใช่นักหนังสือพิมพ์เนี่ยเราไม่มีเราถ้าพวกเราไม่ไม่ใช่หนังสือเราจะไม่มีไอ้ วิวด้านเนี้ยวิว
จิตสำนึกจิตจิตสาธารณะ
คือจิตจิตสำนึกสาธารณะมันมีกันทั้งนั้นแหละมากน้อย
อืม อืม อืม
แต่ไอ้ มุมมองด้านนี้ไง เพราะว่าสภามันไม่ฟังก์ชัน
เพราะฉะนั้นก็เคยคิดว่าการ
เราไม่อยากทำอะไรนอกสภาหรอก
การดำเนินการเช่นนี้เนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย เป็นไปตามเป้าหมายของพันธมิตรจะเป็นอะไรก็ตามไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ พันธมิตรเป้าหมายเลยพันธมิตรอยากได้การเมืองใหม่แต่ก่อนจะไปถึงการเมืองใหม่มันต้องหยุดอำนาจรัฐในปัจจุบันการหยุดทำวิธีอะไรมันต้องหยุดด้วย สิ่งพิเศษซึ่งพันธมิตรก็จะโดนด่ามาโดยตลอดถูกไหม
ใช่
ว่าอำนาจพิเศษสิ่งพิเศษเพื่อที่จะนำไปสู่สภาที่ไปสู่การเมืองใหม่คือรัฐบาลปลองดองแห่งชาติ
อ้าวอย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวเราจะกลับมาช่วงที่สามช่วงสุดท้ายมาคุยว่าสิ่งพิเศษของคุณอัญชลีจริงๆสิ่งพิเศษของพันธมิตรคืออะไรครับ
อืม